มันขัดใจอะ มันไม่ได้สักทีอะขอทากันแดดก่อน ขอเป็น feel แบบแต่งหน้าไปกินหมูกระทะเบาๆ มาแล้ว สวัสดีทุกคน พี่ซุงกำลังขึ้นมา มาพนันกันว่าว่าไอ้ซุงก็ทำไม่ได้หรอก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ งงอ่ะ คนคงงงอ่ะ เปิดมาดูรายการคือแบบ หัวเป็นไรเนี่ย <laughs> จะไปกินหมูกระทะหรอใช่แล้ว เพราะว่า อยากกิน ไม่ได้กินนานมาก เมื่อก่อนอ่ะ การกินหมูกระทะทุกวันเลยเว้ย จนแบบ ไปเจอครอบครัวกันเนาะกินหมูกระทะบ่อย แล้วเขาแบบ เข้าโรงพยาบาลเว้ยแบบ มันไม่ดีอะหมูกระทะ เราก็เลยเปลี่ยนจากการกินหมูกระทะ เดือนหนึ่งเมื่อก่อนกินทุกวัน กินแค่อาทิตย์ละครั้งแบบสองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ย มันอร่อยอ่ะ ซุงขึ้นมาได้แล้วเร็วๆคนดูรอซุงทำผมให้อยู่ ทุกคนเมื่อกี้การออกแล้วเข้าใหม่นะ เพราะว่ามันค้างอะ มาแล้วทุกคน ซุง
อะไร
ทำผมให้หน่อย
ทำอะไร
เนี่ย อีกข้างนึงอะ
เขารอกินหมูกระทะกันนะ
เออ กูก็จะลงไปไลฟ์แล้วเนี่ย ซุงทำให้กูก่อนเร็ว
ทำอะไรวะ
ผมอะ เอา
หึ
ทำให้หน่อยเร็ว
ทำไงอ่ะ
ไม่รู้อะ อ่ะซุงไอ้นี่ก่อนเร็ว เอาข้างหน้าไปข้างหลัง เอาข้างหลังไปข้างหน้าน้องบอก น้องบอกว่าจับผมมาจากด้านหน้าม้วนไปด้านหลังให้เป็นช่อๆ เร็ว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 ไม่ได้
เนี่ย วันนี้เอาหนังยางมาจากไหนอ่ะ อันนี้คือมึงทำถั่ว
กูทำถูกข้างหนึ่งแต่อีกข้างหนึ่งทำไม่ได้อะ ซุงคนถามว่าซุงได้เงินกี่บาท
ล้านหนึ่ง
<laughs> ซุงบอกได้เงินล้านหนึ่งไม่ดีใจเท่าพาเพื่อนไปญี่ปุ่น
เอาไปแจก
รู้อยู่แล้วแหละว่าซุงจะไปแจกอะ แต่ซุงจะไปทำอะไรก็ได้เพราะว่าการให้ซุงแล้ว
เอาไปจัดอีเวนต์เนี่ย
อ๋อจัดอีเวนต์ก็ใช้เงินล้านหนึ่ง
เนี่ยเสร็จละ
ซุงคือมันไม่ได
นี่ไงมันเห้มือนกันเลยมึงดูดิ
ไม่ มันไม่ได้ซุง
อะไรไม่ได้ได้ดีนะทำไมไม่ได้
มันไม่ใช่แบบนี้ในรูปโอ๊ยเจ็บในรูปมันไม่ใช่แบบนี้
ไหนลูก
โอ๊ยซุงเจ็บเจ็บเจ็บเอาออก
ไม่ทำอะไรเพิ่มเลย
เอาออกก่อนเจ็บ หงุดหงิดละ
ใช่ดิทำไมไม่ใช่
มันไว้ข้างหน้ามันไม่ได้ไว้ข้างหลังครับ เอาออกก่อน
แค่นี้เอาไว้ข้างหน้า
มันไม่ใช่แบบนี้ซุงอย่าเล่นดิอย่าติดตลกดิหงุดหงิดแล้วหน้าเป็นเมน เอาใหม่เอาใหม่
มันไม่ถูกอะไร ถูกเลยแหละ
มันไม่ถูก
Start binding hair from one side then wind around the curling when hair is bind to the end with instruction Leave for ทำไมไม่ถูก Fix the middle petal of the curling with the hair clips on the
แปลว่าอะไรอะ
side of your head.
แปลว่าอะไรอะ แปลว่าอะไร
ก็ถูกแล้วอะมึงให้ออกทำไมวะ
มันต้องอย่างนี้ปะ
ไม่ไม่กูทำกูทำตามคู่มือ
เอามาไว้ข้างหน้าปะ
เราต้องทิ้งไว้หกชั่วโมง
อันนี้ปะ
อ๋อนี่ยังไม่บอก
ซุงเขาบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
หึ
มันไม่
ใครบอก
คนดูบอก
ก็ทำตามคู่มือ
ซุงครับมันไม่ใช่อ่ะ
แล้วมึงทำไงอะ มึงจะไม่ใช่ได้ไง Start binding hair from one side then wind around the curling roller เนี่ย กูทำตามคู่มือ ใช่ทำไมไม่ใช่ อันเนี้ยใช่หรือเปล่า
เฮ้ยอย่าเอากูออกอันนี้กูทำมาของกู
ก็อันเนี้ยทำแบบเดียวกัน แน่นกว่าด้วย สวยกว่าด้วย
ซุงมีคนถามว่าซุงทำงานได้เงินเดือนจากซอไหม
ไม่ได้
ก็ให้มาอยู่ในชีวิตแล้วอะเอาอะไรอีกอะ ให้หมดเลยมีเงินมีเท่าไหร่ให้ซุงหมดเลย
เอาไปเลย วันเดียวหมดอะบอกเลย เดี๋ยวกูทำให้แบบว่าม้วนตั้งแต่แบบว่า
ซุงว่ามันยากปะ
ไม่ยากคือกูทำเหมือนเดิมสามรอบอะ
เออมีคนแบบ reply มาถามด้วย พี่การ์ดหนูแม่งโคตรชอบพี่เลยว่ะ พี่แม่งเป็นไอดอลหนูเลย ถ้าหนูมีเงินหนูก็จะให้ผู้ชายแบบพี่ <laughs> แก
อืม
มันไม่ได้ป่ะ ให้พ่อแม่ก่อน เราเล่นให้ผู้ชายก่อน
เต็ด มาล้างหน้าดีกว่า
อี มันไม่ใช่แบบเนี้ยมันไม่ใช่ กูทำดีกว่านี้ สวยมากเลยครับทรง หนูโอเคมากทรงนี้
หิวแล้วดิ
ไป กูจะไปกินหมูกระทะทรงนี้แหละ โอ้ยเจ็บโอ้ย
เวอร์ยังไม่โดนเลยเลย
ทรง แล้วอีจังหวะเนี้ย
มึงเอาขึ้นมาเกี่ยวกันนี้ดิ มึงอยากไปกินสภาพเนี่ยนะ
อืม
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปทุกคนตอนนี้เพื่อนลองรออยู่เฮ้ยซื้ออันนี้มาด้วย ที่แบบ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง รู้ป่ะไอ้ซุงยังไม่เอาเงินล้านหนึ่งไปถอดออกเลย
อุ๊ยเสื้อมึงเยอะจังอะ
เขาเตรียมไปญี่ปุ่นแล้วค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะญี่ปุ่นจะมีนี่ด้วยนะ เดี๋ยวจะทำแบบ YouTube ให้ทุกคนดูด้วยเผื่อใครแบบเอออยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอยากไปเที่ยวกับเพื่อนจะได้แบบมาดู
ถ่าย YouTube เหรอ
ใช่แต่ว่ามีกฎใน TikTok ว่าถ่ายได้แต่ห้ามเยอะเพราะว่าไปเที่ยวไง แต่จะถ่ายเพราะแต่จะ
บอกตัวเองเถอะ
จะลง <laughs> จะลง story ชำ จะลง story จะลงรูปลงรูปทุกวันเลย
หมู
<laughs> อยากไปอยากอยากไปเที่ยวหิมะมาก
หมู
สุดๆไม่เคยเห็นหิมะเลย มึงเห็นหิมะครั้งแรกมึงดีใจปะ
ไม่ ก่อนจะไปอะดีใจแต่พอเห็นแล้วไม่
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่ได้สวยเหมือนที่คิด แต่หิมะตกสวยแต่ก็ไม่ได้สวยเหมือนที่คิด มึงลองไปดู หิมะจะนำความแบบทรมานมาให้มึง มันจะซึมเข้าไปในแบบเสื้อผ้ารองเท้าแล้วมันจะเปียก
โกรธ อุตส่าห์อยากไปบอกไม่สวยงอนละ
ก๊าซสวยกว่าญี่ปุ่น
หายงอนละ <laughs> โอเค เราเป่าให้มันร้อนไปก่อน
โอ๊ย
ซุงพรุ่งนี้การว่าจะแจกไอ้นี้เว้ย
จากอะไร
ไอ้รองเท้าสีชมพูอ่ะจะลองแจกแบบ ใครคอมเมนต์แรกอ่ะแล้วเราก็ใช้ระบบดูดเมนต์เลยดีปะ เทสระบบอ่ะ
ทันปะล่ะถามยัง
ฮะ
ถามนุกยัง
ทันดิว้ายหอยหกหักไปแล้วแม่ เฮ้ยดอ เอามันม้วนกลับมาก่อน
เย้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 
แจกเสื้อที่พี่การ์ดใส่ไม่ได้ เสื้อบาลองตัวนี้ซุงของซุง ฉันห่วง ฉันไม่แจกตัวนี้
ใส่ทุกอย่างที่เป็นเธอ
เข้าใจของคนข้างรักปะ ซื้อพวกกิฟเกิบอะไรมาด้วย
เออมาส่งแล้วนะอยู่ข้างล่าง
น่ารักมาก เพราะว่าจะคริสต์มาสแล้วไง คริสต์มาส คริสต์มาส We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas จะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย
Happy New Year
จะไปเที่ยวญี่ปุ่น ตื่นเต้นสุดๆ เดี๋ยวทุกคนคอยดูเลยนะ แล้วขอลองติดดิ ทุกคนคอยดูเลยว่าแบบ กันคงจะลงรูปทุกวันเลยอะ ความใฝ่ฝันอันสูงสุดคือ
อยากไปเล่นสกี
ไม่ใช่ คือใส่บิกินี่ที่หิมะ
โอ้ยเอาเลย เดี๋ยวมึงรู้
<laughs> คือใส่บิกินี่ที่หิมะ เพราะว่า มันคงหนาวน่าดูอะฉันคงเป็น ฉันคงแบบ คงเลิศอะ
เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยทรงนี้ได้ปะ คริสต์มาสเวอร์ ก็สีเขียวไง สีเขียวสีชมพู เอ้ย สีเขียวสีแดง เลิศ พอละ พอละ เดี๋ยวเราเตรียมตัวแบบไปละ ทาลิปเพิ่มนิดหน่อย กรุบกรุบ รอดูรูปรูปรอดูรูป <laughs> ได้เลยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวกัสกำลังน่าจะลอง test ระบบพรุ่งนี้นะ น่าจะแบบลงรูปแล้วก็ ยังไม่ได้บอกน้องๆในด้อมเลยเนี่ย จะลอง test ดูแบบ มันจะมันจะดูได้แล้วว่าใครเม้นคนแรก เราอาจจะแบบให้ทุกคนเม้นกันด้วยความไวแสง
ไม่แต่เราต้องบอกต้องบอก condition นะว่าต้องพูดคำว่าอะไรเมนคำว่าอะไร
ใช่ต้องเม้นคำว่าอะไรเดี๋ยวจะบอกพรุ่งนี้นะ รอดูในด้อมนะ ส่วนใหญ่ก็จะชอบแจ้งข้อมูลข่าวสารในด้อมนะ บางคนแบบว่าไม่ได้มาตามไลฟ์ใน TikTok ใช่ไหม ก็จะไม่รู้ว่าแบบ เอ้ยมันมีเขามีแจกอะไรกัน พี่การ์ดจะไปไหนวันไหนจะไปจังหวัดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะแบบแจ้งในด้อมแล้วก็จะแจ้งใน ไอ จี สวยปะ แกสวยมากอะ่ะ มันเป็นลิป แกจำไว้เลยนะ รุ่นนี้คือรุ่นลิป Baby Soft Tint Oil คือเป็นแบบ ฉ่ำๆที่อาร์ตชอบถ่ายลง ไอ จี บ่อยๆ มีความฉ่ำ มีความนัวเม็ดสีชัด แล้วก็ติดทน คลอดปีหน้านะคะ ทุกคนรอติดตามได้เลย
นานเกิน
ไม่นานหรอก อีกแป๊บเดียวก็ปีหน้าละ เอ้ย น้องบอกว่าเปลี่ยนจากแจกของเป็นแจกพี่ซุงได้ไหมซอ ไม่เอา ไม่ให้ฉัน
อยากไปไหนอ่ะ
ฉันห่วง
อยากไปไหนอ่ะ
เก็บของก่อน ซุงวันนี้การมาร์กหน้าแคคตัสด้วย
สวยสวย ทำอะไรก็สวยไปหมด
ไอ้ซุงคือขี้เกียจพูดแล้วอ่ะ คือไม่ไหวแล้วอ่ะ ปะโอเค เพื่อนรออยู่ข้างล่างเหรอ เยอะปะ
รออยู่ห้องพี
เยอะปะ
ก็เยอะแต่ไม่ได้เยอะมาก
กี่กี่คนอะ
สามสี่คน
เหนื่อยไหมครับ ช่วงนี้ อืม ไม่ค่อยเหนื่อย
รู้ว่าจะไปญี่ปุ่นไง
ไม่ค่อยเหนื่อย เพราะว่า เอ่อ
มันจะไปญี่ปุ่น
ทำงาน ทำงานไว้รอล่วงหน้าแล้วทำงานรอล่วงหน้าคืออะไรก็คือเราอะแบบ คิดงานคิดแผนรอไว้ ถึงปีหน้าแล้วเนาะครบไตรมาสแรกแล้ว เออก็เลยแบบไม่ค่อยเหนื่อยมากเหนื่อยแค่วันเดียวคือวันที่สิบสอง สิบสองเพราะว่าไลฟ์สดทั้งวันเราก็เลยแบบ อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเหนื่อยกำลังเตรียมตัวแบบปีหน้ากันอยู่เนาะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะมีการเข้าห้างแล้วก็จะมีแบบ modern trade ลงออฟไลน์ลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ไม่ค่อยเหนื่อยมากค่ะ แต่ว่าหายไปไงไม่ได้ลงไม่ค่อยได้ลง story ใช่ไหมช่วงนี้เพราะว่าแบบเตรียมงานของปีหน้าอยู่แต่ว่าใกล้เสร็จแล้วทุกอย่างจะเสร็จแล้วแบบมีลิปคอลเลกชันใหม่มี lip oil ด้วยทุกคนรอ lip oil ก่อนนะอย่าลืมแบบใช้เงินเที่ยวหมดกำเงินไว้ซื้อน้อง lip oil ด้วย
กี่บาทล่ะ
น้อง lip oil คือเลิศสุดๆเก็บโอ๊ย
ต้องเก็บเงินไว้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอก <laughs> ไม่เกิน
ไปดิ
ไม่เกินไม่เกินสองร้อยอะ
ไม่เกินอะไรนะ
ไม่เกินสองร้อยอะ ไม่เกินสองร้อยอะ เนี่ยแกเด้อ
ลิปฉ่ำปากเงา ทาแล้วปากสวย
ดูดิทาแล้วปากสวยแล้วหอมมากเดี๋ยวมาแจก tester เพิ่มกำลังหาวิธีแจก tester กันอยู่นะคะเอ้ยแต่ว่าวันเสาร์นี้เราไปเซวันใช่ปะ
เอ๊ะ ดูก่อน วันนี้วันเสาร์อ่ะ
จะไปแจก น้อง lip oil ที่เซวันโกด้วย
ว่าแต่ของกูต้องไปไอ้นี่ก่อนนี่หว่า
สุดๆอือหือแบบ
แฟนมีต
ไม่เป็นไรหรอกตอนแรกว่าจะแปะไอ้ที่แปะสิวเนี่ยไม่แปะละให้มันแบบหลงเหลือแบบมีลงมีรอยบนใบหน้าบ้างเนาะ lip oil มีสีไหม lip oil คือจะเป็นสีเอ่อ จะให้ดู จะเปิดตัวประมาณช่วงต้นปีนะคะทุกคนเอ่อต้นปีมกราคมเนาะ เปิดต้นปีมาปุ๊บ Happy New Year ปุ๊บก็คือทุกคนจะเห็นความ lip oil ความความฉ่ำความเกาหลีเกาใจ ความปากสุขภาพดี เปิดต้นปีมาปุ๊บเปิดตัวเลยแล้วก็จะขายประมาณช่วงวันที่หกนะหกเจ็ดแปดอะไรเงี้ยจะเริ่มขายกันแล้วนะคะแล้วก็ของมีไม่เยอะมากเอ้ยโอเคก็ยังโอเคอยู่ประมาณหลักหมื่นแท่งนะคะนี่ทุกคนสีจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือสีชมพูนะ มันจะเห็นชัดไหมเนี่ยมันจะออกเป็นชมพูอ่อนๆไงเห็นปะ ไม่มีสีมันจะติดแค่ชมพูอ่อนหน่อยๆเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นสีชมพูแล้วก็จะมีสีหนึ่งเป็นสีขาวสีขาวเนี่ยจะไม่มีสีเลยเอาไว้ไปทา top กับ gloss ไปทาไปทา top กับ velvet อะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบว่าชอบสีขาวตรงที่แบบบางคนทา tint ทาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอยากเพิ่มความฉ่ำให้ tint ตัวเองเงี้ยก็การทำออกมาสองสีเนาะก็คือมีสีขาวสีชมพู เนี่ยจะเป็นสีออกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีความฉ่ำๆละเลื่อละเลื่อ ไม่เยิ้ม คือการเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเยิ้ม ไม่ชอบแบบ มันยะหยาบ้าบาก็เลยแบบทำ lip oil ออกมาให้มันไม่เยิ้มทาไปแล้วแบบมีความแบบปากสุขภาพดีเนาะ เอ่อ ขายวันไหนคะ ขายวันที่หกค่ะ หกมกราคม เปิดต้นปีปุ๊บ Happy New Year ปุ๊บก็คือขายเลย ไม่หนักปากค่ะ ตัวนี้คือตัวตัวเนี้ยคือจะไม่หนักปากแล้วก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะไม่แบบ ไม่ยะหยาบะบะระหว่างวัน แล้วก็แบบเอาไปทาคู่กันกับ lip oil ทาคู่กันกับ lip tint อะไรอย่างเงี้ย คือแบบปากสวยสุขภาพดี อืม
หอม
ไม่เหนียวอ่อนแล้วก็หอม
หอมมาก
ใช่จะไม่เหนียวสีจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน มันจะคือมันจะมีความทิ้ง stain อะไม่ไม่ได้สีชมพูชัดมากเพราะการ์ดอยากให้ทุกคนอะสามารถเอาไปทากับลิปของตัวเองได้ บางคนอย่างเงี้ยค่ะทา lip tint อย่างเงี้ยหรือว่าทา lip tint ที่ตัวเองมีอยู่แล้วแล้วมันไม่ค่อยฉ่ำพอใช่ไหมอยากให้เอาตัวเนี้ยไป top กับลิปที่ตัวเองมีอยู่แล้ว
ทำยังไงให้เขาได้กลิ่นวะ
คือเขาไม่ได้กินหรอก
อ๋อ tester ไง
อ๋อใช่เดี๋ยวการ์ดจะแจก tester
test หอมแบบหอมมาก
คือการ์ดแจกไปแล้วเนาะสามร้อยแท่งคือคนเริ่มมารีวิวให้การ์ดแล้วแบบ
พี่ซุงหล่อมากวันนี้ โอ้โห แน่นอน
ทุกคนมารีวิวแบบว่าเฮ้ยพี่ชอบมากแบบไม่เคยเจอ lip oil ที่มันแบบไม่เหนียวระหว่างวันน่ะคือเขาทาไปแล้วมันจะมีความเหนียวปากหนักปากใช่ปะแต่ตัวเนี้ยมันจะแบบไม่หนักปากค่ะ
อ่ะแกถือ
มีบำรุงค่ะ Love Potion ทำอะไรมีบำรุงอยู่แล้ว ตัวนี้มีบำรุงด้วย แต่ว่า key หลักของความสำคัญของเจ้าตัว lip oil ตัวเนี้ยคือทาไปแล้วปากดูสวย ปากดูอวบอิ่ม อืมปากดูแบบสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน วันที่หกมกรา อ๋อแล้วก็มันหมดใช่ไหมคะ หมดตลาดนานมาก หมดไปประมาณสองเดือนแล้ว สิบสอง สิบสองการ์ดก็ไม่ได้ขายลิป lip tint tattoo เนาะเพราะว่าขายดีมาก ตัวนี้
ก็สแกตทักทายคนดูหรือยัง
นี่เจ้าตัวนี้ทุกคน ถ้าทุกคนจำได้นะ น้องจะเป็น lip tint แบบแดงๆฉ่ำๆหน่อยๆ สีสวยมาก อันนี้หมดค่ะ โซเอาโซเอาทั่วประเทศเลย
เหลือแต่ซอง
คือการบอกเลยนะ ใครที่รอตัว tattoo tint อยู่ใช่ไหม มกราคมมาค่ะ มาพร้อมกันกับเจ้าตัว lip oil เลย แล้วเดี๋ยวจะจัดโปรคู่กันให้เผื่อบางคนที่แบบ โอ๊ยอยากได้ lip tint ของซอการ์ดจังเลยตัวเนี้ย เออ ต้นเดือนมกราคมนะคะเจ้าตัวนี้
พร้อมกันกับลิบอย
ใช่พร้อมกันกับ lip oil เดี๋ยวการจัดโปรคู่ให้ด้วยใครที่แบบซื้อคู่กัน lip oil กับลิป tattoo tint เนาะ อันนี้คือแบบ ทุกคนชอบอ่ะ ขอทานิดนึงแล้วกันชอบเหมือนกัน
ครับครับ
คือทาแล้วมันจะแบบ อันนี้มีบำรุงด้วยนะเจ้าตัว tattoo tint อ่ะ
แก๊สไม่รักมึงเหรอ
หืมหอมมาก
น้องตัวใหญ่มาก ยังไม่ขวบหนึ่งเลย แก๊สแกต้องโตอีกนะรู้เปล่า กินนะกินหมูกระทะไหมแก๊ส
กินก็เป็นหมีกระทะละไอ้แกอะ
โชว์ตัวให้เขาดูหน่อยเร็ว
อืม แกสวยมาก ซุงแฟนคลับบอกว่าช่วงนี้พี่ซุงเหนื่อยไหม
เหนื่อย
พี่ซุงเหนื่อย
ปีหน้ามันหนักหน่วง
พี่ซุงไปดูแลเรื่องธุรกิจ ตลาดแล้วก็พี่ซุงกำลังจะทำธุรกิจอาหารคือจริงๆอ่ะพวกเรากำลังทำธุรกิจหลายอย่างอยู่จะทำออกมาให้มันอยู่ในเครือเดียวกันเนาะ Love Potion ก็จะไปเป็นแบรนด์ลูกละ จะไปเป็นแบรนด์เราจะคือเราจะรวมเครือกันละแล้วเราจะตั้งบริษัทขึ้นมาก็คือเป็นแบบวัยรุ่นเนาะพวกเราจะ
ชื่ออะไรวัยรุ่นทำกิน
ไม่รู้ <laughs> จะเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าทำธุรกิจขึ้นมาเยอะแล้วก็แบบมีทั้งอาหารให้มันครบให้มันครบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครบ category
โคจรครบ category แบบอ่ะอย่างตอนนี้การ์ดมีการ์ดมี skincare แล้วใช่ไหมคะแล้วการ์ดก็กำลังจะมีเครื่องสำอางเนาะเครื่องสำอางก็กำลังเริ่มเริ่มทำแล้วก็ขายดีมากก็คือปีเนี้ย ผู้แตกอะ lip tattoo tint อะไรเงี้ยขายดีมากเดี๋ยวปีหน้าจะมีคอนซีลเลอร์มี lip tint oil มี lip balm มีอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยแบบอ่ะเราก็เป็นเจ้าของของ Love Potion ละแล้วก็มีบัดดี้ด้วยบัดดี้เนี่ยคือแบรนด์ลูกของ Love Potion นะคือเป็นแบรนด์เครื่องสำอางอะไรอย่างงี้อันเนี้ยคืออ่ะเราเราครองละ
บริษัทลูก
เป็นเดี๋ยวเดี๋ยว Love Potion เราเนี่ยจะไปเป็นบริษัทรวมกันกับเครือเซฟวันโกที่พวกซุงพี่อิงทำกันเนาะเราก็จะมีหน้าที่ช่วย marketing ฝั่งเขาก็จะไม่ได้ช่วยอะไรแบบเซฟวันโกเยอะมากจะไม่ได้ช่วยแบบหลังบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวการ์ดเองอะการ์ดมาทำพวก skincare อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวมีอาหารด้วย
ใช่เดี๋ยวจะมีอาหารมีอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะปีหน้าไอ้ซุงก็เลยเหนื่อยๆหน่อยการ์ดไม่ค่อยเหนื่อยละช่วงนี้เพราะว่าการ์ดอะทำงานล่วงหน้า
โม
ล้อเล่นเหนื่อย เหนื่อยแต่ยิ้มเพราะว่า
แก๊สครับ เราออกสื่ออยู่
เราอยู่ในช่วงที่เรากำลังทำได้ไงอะไรที่เราทำได้เราก็ทำไปก่อน
แก๊สเราออกสื่ออยู่
เรากำลังแบบ อยู่ในวัยที่แบบว่าไฟมันมาเว้ย
แก๊สเข้าใจเปล่าว่าเราออกสื่ออยู่เราห้ามแบบว่าโวยวาย
แล้วแบบนี้จะหยุดคิดงานสักวิได้ไหม <laughs> ไม่น่า อยู่กับหวานใจไงก็หยุดคิดงานได้บ้าง
ไม่จริง
เออ ไม่จริงหรอกช่วงนี้ก็ทำงานไปเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ากัดก็อายุยี่สิบเจ็ดแล้วปีนี้ยี่สิบหกเนาะเดี๋ยวปีหน้ายี่สิบเจ็ดแล้วเริ่มย่างเข้าสามสิบแล้วคือคิดไว้ว่าแบบจะเกษียณก่อนแบบสามสิบ สามสิบสอง
อ้าวเรียนแบบ การมาเรียนแบบทำไม
อยากไปเที่ยวว่าอยากไปเที่ยวรอบโลกอยากไปไอร์แลนด์
เที่ยวให้ อยากเที่ยวให้คนถามว่าทำงานอะไร
อยากบินออกไปนอกอวกาศ
ไปเวลาแปดล้าน
ใช้เงินแปดล้าน อยากบินออกไปนอกอวกาศแล้วก็กลับเข้ามาในประเทศไทย เออก็เลยแบบ มันหยุดงานตอนนี้การ์ดหยุดไม่ได้ไปทุกคนแบบมันอยู่ในช่วงกำลังทำงานเนาะแล้วถ้าปีหน้าสมมติแบบเข้าหงเข้าห้างเข้า modern trade อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวมีพวกอาหารของพวกซุงอะไรเงี้ยเราคือเราเรายังทำ marketing ด้วยกันอยู่ไงเราก็เลยแบบว่าเอ้ยต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะเราก็ยังหยุดไม่ได้แต่ว่าถ้าถึงวันวันหนึ่งเงี้ยสามสิบอย่างเงี้ยเราอาจจะหยุดได้ละสามสิบสองสามสิบสามอาจจะเริ่มแบบเกษียณละ
เฮ้ยวันนี้ไปดูไปคุยกับรุ่นพี่มา เขาทำ
ว่า
เอ่อ ของทอดทุกอย่างอ่ะในในประเทศไทยใช้ของเขาหมด อยู่ในตลาดหลักทรัพย์สามหมื่นกว่าล้าน
<gasps> หรอ
พี่บอลพี่บอล
คือ คือการ์ดอะแบบแม่อะเคยด่าการ์ดเว้ยบอกว่าคือเก็บเงินอะไปเยอะๆอะเก็บเงินไปแล้วอะแล้วแบบไม่ได้ใช้เลยไม่ได้เที่ยวไม่อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็ไปคุยกับรุ่นพี่ซุงมาเนาะพี่แทมแทมมี่พี่แทมบอกว่าพวกมึงลองแบบ ไปเที่ยวดูบ้างเออพวกมึงลองแบบออกไปใช้ชีวิตดูบ้างไม่ใช่ทำแต่งานอย่างเดียวเพราะว่าการที่ไปเที่ยวอ่ะมันได้อะไรกลับมาเว้ยอย่างเช่นเราไปต่างประเทศเราได้ไปข้างนอกได้ไปเรียนรู้ได้ไปรู้ว่าเขาเขาเขาอยู่กันยังไง คือบางทีมันจะมีบางอย่างที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆมันทำให้เราแบบมีไอเดียอะไรมากขึ้นน่ะเราก็เลยแบบตัดสินใจว่าเออซูมไปอยากไปญี่ปุ่นใช่ไหมเดี๋ยวการ์ดออกเองคือไม่ได้เสียดายเงินเลยเว้ยแบบที่ออกออกไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะได้อะไรกลับมาจากการที่เราไปเที่ยวอย่างอย่างแรกคือ
ได้ความสุขไง
จบ
ได้ความสุขก็คุ้มแล้ว
นี่ไปประเทศอินเดียก็เห็นไอซิมไปนะ
อยากไปตั้งนานแล้ว
อยากไปไอซุงอยากไปไอซุงอยากไปอินเดียมาก
อยากแบบไปให้เขาหลอก
ไปดิปีหน้าปีหน้าไปอินเดียกัน
อ่ะมึงพูดเองนะกล้าไปเหรอ
ก็มันก็น่าสนุกอ่ะคนน่าจะอยากดูปะแบบไปอินเดียแบบไปกินอาหารอินเดียอะไรเงี้ยไปเดินดูอินเดียอะไรเงี้ย ไปปะ
ไปก็นั่งรถไฟไงที่เขาแบบต้องปีน
มีคนมาถามการ์ดด้วยว่าทำไมแบบไม่ไปกันสองคนคือการ์ดอ่ะก็อยากไปสองคนนะแต่ว่าอีเนี่ยเขาชอบแบบ
การ์ดไม่ต้องมึงก็ติดเพื่อน
ไม่คือเราแค่คิดว่าถ้าเราไปสองคนน่ะ เราไปเมื่อไหร่ก็ได้ไงตอนนี้เรามีเพื่อนไงถ้าเพื่อนไปด้วยเพื่อนแบบเพื่อนไม่เคยเห็นหิมะเหมือนเราอย่างเงี้ยเราก็การไม่เคยเห็นหิมะเหมือนกันถ้าแบบไปเห็นพร้อมกันน่ะโอ้มันจะสวยน่าดูเลย
ไม่ต้องไปเล่นไปเดินเล่นกับเพื่อนก็น่าจะสนุก
ใช่แล้วนี่ก็จะใส่แบบ บิกินี่ที่หิมะ
เอาเลย
กำลังหาชุดบิกินี่ที่หิมะอยู่
มึงป่วยแน่
ไม่ป่วยหรอกเพื่อนรูปสวยๆฉันจะเอารูปมาลง
เย็นชิบหาย
<laughs> โอเคค่ะทุกคนไปแล้ว เราต้องแกะออกปะหรือว่าเราค่อยแกะออกลองแกะไหม
ไม่ มันลองเลยลองข้างเลยข้างนี้ก่อนเลย
อ่ะได้ ตื้อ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 ซุงเคยฟังปะตื้อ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  ตื้อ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 เคยฟังปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ได้ว่ะ
เคยน้อยใจกันเรื่องติดเพื่อนไหมคะ
เคย
เคย
การ์ดน้อยใจ
น้อยใจซุงติดเพื่อน แต่พอ
พอการ์ดลองติดเพื่อนเท่านั้นแหละ
ไอเฮียเข้าใจละ
การ์ดไม่ติดซุงเลย
ไม่คือการเข้าใจเว้ยว่าแบบมีเพื่อนมันสนุกเราก็เลยเอาเพื่อนมาอยู่ออฟฟิศด้วยกันนะไอ้เฮียสนุกกว่าเดิมอีก <laughs> มันเหมือนแบบเราเข้าค่ายอะเราอยู่หออะ
ไม่ไม่มึงต้องดู part ทำงานเลย กูว่ามันได้นะ ถ้าไว้หกชั่วโมงอะน่าจะรอดอยู่
มันก็ไม่ได้นะ
ไม่หกชั่วโมงเลย
นี่กูทำทำไมน่ะ
ลกเปล่า มึงชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ให้กูซื้อหวีขนหมูมาให้ไง
ลองใช้หวีอเวด้าดู สรุปฉันทำทำไมวะพวกแกเอ้ย ทำไปรู้ไหมเนี่ยกูไลฟ์เป็นชั่วโมงเลย เพื่อทำสิ่งสิ่งเนี้ย งงวะ
ก็ได้เลย
ก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะมันมันไม่อะไรเลยอะ <laughs> มันไม่มีอะไรเลยอะ
กูกลายเป็นแบบเหมือนผู้ช่วยทำผมมึง
พี่การ์ดเอาไว้ข้ามคืน โอเค เดี๋ยวฉันกลับมาฉันทำ แล้วฉันก็จะนอน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมารีวิว แต่เอาจริงๆป่ะ พี่ไปตำไอ้พวกนี้มาเว้ย ไปตำไอ้พวกแบบ เนี่ย แกดูดิ แต่ว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์ห้องนี้ไง เพราะว่าจะไปไลฟ์ชั้นสี่ เนี่ย ฉันไปตำไอ้พวกแบบ ที่รอนพลลงผมรอนผม ไปตำไอ้พวกที่รอนผมมาเว้ย เดี๋ยวจะมาลองเล่นดู โอ๊ยเจ็บเจ็บ
ใครใครทำผมให้สวยขนาดนี้
เบบี้ซุง
ไม่เคย ไม่เคยมีขอบคุณอะไรเลย
เบบี้ซุงไง ปีหน้ารับสมัครครับ เดี๋ยวปีหน้ารับสมัครจริงๆก็รับสมัครอยู่แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้กำลังสร้าง ไอ จี ที่เป็น ไอ จี แบบ เอช อาร์ นะคะ สมัครงานจะลงช่วงอาทิตย์หน้า คือจะเป็น ไอ จี ที่แบบว่ารับสมัครงานล้วนๆเลย เพราะว่าบางคนอ่ะชอบแบบว่า เฮ้ยพี่ พี่ได้พี่ได้ไปรับสมัครงานเพจนี้ไหม พี่ได้ไปรับสมัครงานเพจนี้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งเรารู้สึกว่าโอเค งั้นเราทำ ไอ จี เลยดีกว่า เวลาใครจะแบบกำลังหางานอยู่อ่ะเข้ามาดูใน เอช อาร์ เข้ามาดูใน ไอ จี เอช อาร์ ไปเลยว่า เอ้ย ตอนนี้เรากำลังหาสมัครงานอะไรอยู่ ก็จะมีแบบตำแหน่งเยอะมาก คือมันจะเป็น มันจะเป็น ไอ จี ที่รวบรวมเกี่ยวกับพวก อ่า เครือบริษัทพวกเราเนาะ ก็คือจะมีเซฟวันโกด้วย เผื่อรับสมัคร บัญชีไม่ได้รับเลย แต่ว่าเซฟวันรับบัญชีปะ ไม่รับปะ
รับไปหมดแล้ว
รับ รับ แล้วเขาน่าจะรับกันไปหมดแล้วนะ แต่ว่าของพี่การ์ดเนี่ยปี
บัญชีการ์ดมึงก็เพิ่งรับเพิ่งรับ ซี พี เอ ไป
การ์ดเพิ่งรับ ซี พี เอ ไปแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ย เฮ้ย เราลงกันเลยไหม หมายถึงว่าเราลงไอ้นี่กันเลยไหม ลง ไอ จี กันเลยไหม
เอส อาร์ นะ
เออ เราจริงๆก็สมัคร ไอ จี เอช อาร์ ไว้แล้วนะกำลังเตรียมทำป้ายอยู่ว่าแบบ
เดี๋ยวส่งให้
กำลังทำป้ายอยู่ว่าจะทำป้าย เกี่ยวกับรับสมัครหน้าที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี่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 
ใช่
ยังไม่สมัครเลยเลย
นี่ไง ทุกคน ชื่อ ไอ จี ว่า เอช อาร์ จุด joy love potion J O I N L O V E P O T O N เอช อาร์ จุด joy love potion
ไม่ใช่เรโวชั่นอย่างเดียวหรอกมีอย่างอื่นด้วย
ใช่มีอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคือหลายๆอย่างเซฟวันโกหรืออะไรเงี้ยมาตั้งไว้ตรง bio ด้วยนะคะ ว่ารับสมัครอะไรบ้าง ตามได้ที่ใน ไอ จี เลยใช่ เดี๋ยวการ์ดจะลงใน ไอ จี นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครตามเลยเอาชิบหายแล้วมีคนตามแล้ว ชื่อว่า H
มีแต่พวกเราตามแบบ
ชื่อว่า เอช อาร์ Joy Love Potion นะ แต่ว่าเดี๋ยวการ์ดเนี่ยจะลงใน ไอ จี ส่วนตัวการ์ดเป็นหลักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแท็กอันนี้มาเนาะ ไอ จี การ์ดอะชื่อว่านะถ้าทุกคนเข้าไปใช่ไหมทุกคนจะเจอ follow อยู่สามคนเนาะมีการ์ดมี Love Potion มีคัดดี้เดี๋ยวเอาไป follow ซุงกับพวกพี่อิงก่อนแล้วก็ follow เซวันโกเนาะนี่อันนี้ของอันนี้เป็นของการ์ดนะ ในเนี้ยของการ์ดอะคือการ์ดอะจะลงในกลุ่ม broadcast ซะเป็นส่วนใหญ่นะทุกคนเนี่ยในกลุ่ม broadcast คือนี้ กดเข้ามาปุ๊บจะเจอนี้เลย นี่
เจอคำให้กำลังใจ
ก็มีให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวการ์ดก็จะพยายามมาบอกว่าแบบว่าเรามีแผนไปที่ไหนบ้างเอาไฟดับ
อ๋อแจกของด้วย
ใช่เรามีแผนไปที่ไหนบ้าง มีแบบแจกคงแจกของแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกด้วยนะคะ ว่าสมมติว่าพรุ่งนี้การลงรูปใช่ไหมก็อาจจะบอกบอกบอกน้องๆว่าให้พิมพ์ว่าอะไร คือเราไปได้ระบบดูดเมนต์มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะลอง test ระบบดูก่อน จะได้แบบรอบหน้าถ้าเกิดว่ามีคนเล่นเยอะกว่านี้มันจะได้แบบไม่ bug เออ ไปแล้วไป มีฝึกงานไหมจริง ๆ ตอนนี้เรารับฝึกงานอยู่นะ มีน้องๆฝึกงานประมาณสี่ห้าคนนะที่ออฟฟิศ เออน่าจะรับอีกทีหนึ่งปีหน้า
เราไม่รู้ด้วยทีม เอช อาร์ เขารับเข้ามาเอง
ใช่ทีม เอช อาร์ จะเป็นคนรับเข้ามา อุ้ยคน follow สามสิบเก้าคนละ ใช่ในนี้นะ เดี๋ยวกัสจะมาลงในนี้ว่ารับสมัครอะไรบ้าง แล้วก็ มีอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่ Love Potion อย่างเดียว ก็จะมีเซฟวันโกอาจจะมีอาหารด้วย อาจจะมีแบบว่า
มีก็เซเว่นเซเว่นโกก็เดี๋ยวสาขาใหม่ก็มาแล้ว
หลายอย่าง ใช่ใช่ รับพนักงานขับรถไหมไม่ไม่แน่ใจค่ะ แต่อาจจะลงในนี้ อาจจะแบบ ขับไป อาจจะขับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทุกวันนี้ยังขับกันเองอยู่
ทุกวันนี้ขับกันเองอยู่ ใช่แต่อาจอาจจะมีค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าปีหน้ามันเริ่ม องค์กรเริ่มใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีคนขับรถด้วย เออโอเค
ต้องเช่ารถบัสอะ
เว้ยคน follow สี่สิบคนแล้ว <laughs> โอเคไป เที่ยงคืนแล้วกินหมูกระทะตอนเที่ยงคืนเหรอ
การจะกินอะไรอ่ะโคเรีย
ไม่เอา ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย